ครับมื้อนี้ก็มีโอกาสได้ มานอนอยู่สกลนครก็เลยถือโอกาสมาหาเลาะกราบไหว้พระธาตุนะครับค้นหาตามโทรศัพท์มีอยู่3พระธาตุครับก็มีพระธาตุเจงเวงพระธาตุนารายณ์เจงเวงนะครับและก็พระธาตุเชิงชุม และก็พระธาตุดูมนี่นะครับแต่ว่าความเป็นไปเป็นมานี่บ่ทันได้รู้จักครับพี่น้องแต่ว่าไปไหว้ไปกราบนะครับมื้อนี้ได้มีโอกาสได้มานอนอยู่สกลนครก็ได้มาเลาะกราบไหว้พระธาตุบ่ฮู้จักดอกหม่องไปหม่องมาพี่น้องค้นหาตาม GPS ได้3หม่องนะครับก็มีพระธาตุเชิงชุมพระธาตุนารายณ์เจงเวงและก็พระธาตุดุมของเฮานี่ครับหม่องนี้เอาก็มีตามนี้แหละพี่น้องครับเอามาให้เบิ่งพอไข่ เกียดไข่เหงาเบิ่งเพื่อนๆไปเด้อครับพี่น้องเด้อ
เอาเด้อกะนั่งเอ้ยนั่งอยู่ที่กากวันไว้ย่อหน้าไว้ก่อนแล้วบัดนี้สิเรียบลำดอยเขินตัวของผมสิได้เดินไฟสนไปพองวนเวียนอ้อมมีทั้งซ่อมไปพองอแง่ห้อยแง่น่ะมีแง่งอเหี่ยวเหี่ยวงำลวงน้ำซอกซอกซ้ำซ้ำใส่ใส่สาบดงนักขับไปเมืดมุ่งสูงเตี้ยนอว่าเคียมันซ่อนดอนเดี่ยวเกี่ยวกายนะไม่ไก่ไก่เกี่ยวเกี่ยวกันจ้องกันขั้นเทิงหันเทิงยุงเทิงมุ่งเทิงมือในพึ่งผู้พึ่งพืชเตียงตู้เตียงตีเนี่ยเปลี่ยนขึ้นสู่เทิงมีงาสั้นงาหนึ่งแตกเครื่องไปหลายยับย้ายแค่แอนเงาะแงนเสียนสั้นนอว่าเคียมันเกี่ยวซ้ำเกี่ยวห้อยเกี่ยวหลาเงยน้ำไม่เคียหนึ่งเคียเดี่ยวเคียสองเคียสามเคียดีเคียงามที่จอหันจอมีเครื่องงอเคียแงนเคียเขียนเคียหอยเคียก่อยมากอดเคียซับเคียสอบไปอยู่ทึ่งอยู่ใต้เครือหน่อยเคียใหญ่บิดบัดปัดเปลี่ยนเปลี่ยนขึ้นมืดมุ่งมีลำสูงลำสันลำสันห้อยลันขั้นเป็นผักเป็นดันเป็นตอนเป็นอุ้มเป็นพุ่มเป็นเสียตอเลี้ยกะมีบนดีบนหนาบนเชบนนางไม่บนแจงบนว่าไม่คูอยู่ข้างยางเป่งข้างหมูเขาสารพัดเดิมไม่คุณสิบ่ไปห้อยเรามีหลายตัวสมชายสิได้ไกลร้อยเขื่อนลวงเงินลงคอยลอยดูเลี้ยเปียเปลี่ยนตามเทียนเหยียบก้อนหินเดิมไม่คุณขอหมอล้อเลี้ยลวงลงนอทางแห่งทรงเหยียบต้องลงลำทกขาจับย่างไปขาถึงมือขวาดึงเขี้ยไม้ขันไปหลอดปุ่มพอลุกขึ้นแล้วเขี้ยของจองคอนอนางยองย่อปดปะหักปับยองแย่งยับย่างไปข้าของนวทกขาตองตำหินเตี้ยนฟาดนอขาดดัดลงไปเครือของจองหลังเขี้ยมันเกี่ยวปดขายังแข้งปดแข้งยังขาปดขายังโตปดโตยังหัวไม่คว้าดึงแกงแก่หักบึมใส่ฟันต่อจากหันกะดันเข้าป่าไผ่น้ำได้ยินกาเด้อไม่คุณเว้าเว้าว่าเว้ามันเว้ายินกาเว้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 าว่ากะเว้าว่าเว้าไปเว้าว่าว่าตามบักเตียนนาดันดงเดินไปไล่ไล่นอกสังจ่ามันห้องสิมองไปหนาสกุณาแล้วปัญญาปนุนางนาดน้องเดินดันดงดันเดินดงดันไหลลันดงดีบนอดอยดวงหลวงที่ทันเป็นสันมีตั้งแถวทันไหมเลียนลำน้ำปลาขายกยางใหญ่เดินเขาเราเขาว่าตอนนั้นตัวของผมกับเขาลอยลัน